ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางจะยกตัวอย่างเหรียญกษาปณ์มาหนึ่งชนิดนะครับนั่นก็คือชนิดละหนึ่งบาทนะครับซึ่ง อยากจะ มาแนะนำเป็นข้อมูลครับเป็นแนวทางครับหรือ จะเรียกได้ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ชนิด นี้นะครับว่ามีประวัติความเป็นมายังไงมีความสำคัญยังไงครับ และที่สำคัญก็คือมีราคา มีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราว สาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญ หนึ่งบาททั้งสี่เหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญ หนึ่งบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ นี่นะครับลักษณะของเหรียญเนาะ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราคานะครับเราก็ควรจะรู้ลักษณะของเหรียญนะครับข้อมูลของเหรียญ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนตรงวงขอบนอกนะครับ จะเป็นรูปเฟืองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาครับจะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยครับ และเลขหนึ่งอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้ายนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านนะครับ สองแสนสามหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ที่แสงเทียนนำทางครับ อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ ได้มองหาสะสมกัน หรือใครที่ยัง ไม่มีไม่ยัง ที่คิดจะเริ่มสะสมเหรียญนะครับ ควรมองหาเหรียญแบบ ที่มียอดผลิตเยอะๆนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการสะสมเหรียญ อย่าไปดูหมิ่นดูแคลนครับว่าเป็นแค่เหรียญบาท หรือ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ก็ เหรียญทุกเหรียญนะครับ ย่อมมีค่าในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี้ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ สามสิบ บาทนะครับ ซึ่งราคาก็ยังไม่แรงเท่าที่ควรครับ เนื่องจากว่าเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญโดยทั่วไปนะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับ อยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับมา ให้มามองที่เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษกันยังไง พี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับเหรียญชนิดหนึ่งบาท เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทเหมือนเดิมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ซึ่งบล็อกนี้จะเป็น สามหกม้วนเล็กนะครับ เลขหกม้วนเล็ก เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ ก็จะคล้ายๆกับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ แต่จะมีพิเศษตรงที่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกมีแบบ ม้วนเล็กกับม้วนใหญ่นะครับ เลขหกนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ กระสาบครับชนิดคิวโปนิกเกิล ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่หนึ่งบาทครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบมิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับข้อมูลก็จะเป็น เหมือนเหมือนกับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับก็คือจะมีวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทย ถัดลงมาครับจะเป็นปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ถัดลงมาก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยและเลขหนึ่งอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความ คำว่าบาทนะครับตามปิดท้ายนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าล้านนะครับ หกแสนสองหมื่นสามพัน เหรียญซึ่งมียอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ก็จะแบ่งเป็นสองแบบนะครับคือ เลขหกนะครับเป็นแบบม้วนเล็กและม้วนใหญ่นะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับแบบม้วนเล็กราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบม้วนใหญ่นะครับราคาก็จะประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ สี่สิบบาทนะครับซึ่ง แบบม้วนใหญ่ครับราคาก็ยังจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนื่องจากว่า ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าที่ควรนะครับสำหรับเหรียญชนิดหนึ่งบาทนี้ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ได้ รับทราบรับรู้ถึงข้อมูลนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับชนิดคิวโปนิกเกิล ราคาหน้าเหรียญก็จะอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมครับด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เคยมีคนเข้ามาถามนะครับว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายหรือเบื้องขวากันแน่นะครับ แสงเทียนนำทางก็ เอาเป็นว่านะครับตามที่เราเข้าใจกันนะครับเบื้องซ้ายก็ได้เบื้องขวาก็ได้นะครับตามที่เราเข้าใจกัน ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น คล้ายๆกันนะครับกับสองเหรียญที่ผ่านมาก็คือ เป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยและเลขหนึ่งอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทตามปิดท้ายนะครับ สำหรับยอดผลิตนะครับของเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ ส สี่ร้อยเก้าล้านนะครับ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ซึ่งจัด ว่าเป็นเหรียญหาง่ายอีก ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งแสงเทียนนำทางก็มีค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเหมือนกัน สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี้นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับได้สะสมกันเหรียญหาง่ายนะครับ ตามท้องตลาด ตามรถมีนะครับ เงินทอนตามวินมอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็น่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ สามสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าที่ควรถ้าเทียบกับปีผลิตนะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องครับอยากได้อยากจะได้ครับเหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆหันไปมองเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนี้ครับมีการซื้อขายกันขึ้นมาแล้วจริงๆนะครับ ซึ่งราคานั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า วันเดือนปีที่ผลิตนะครับว่า ถ้าเป็นเหรียญที่ติดลำดับนะครับ หายากติดลำดับก็ราคาก็อาจจะสูงนะครับสำหรับเหรียญชนิดหนึ่งบาท อาจจะเพิ่มเป็นสองร้อย สามร้อยบาท หรือว่าห้าร้อยบาทกันไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ราคาจะสูงหรือว่าราคาจะต่ำนะครับ ก็จะมีขึ้นอยู่กับแค่คนสองคนนะครับ ขึ้นอยู่กับแค่ ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ว่าจะตกลงราคากันเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ดนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญก็อยู่ที่หนึ่งบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบมิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาครับ ก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยและเลขหนึ่งอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ ขั้นอยู่ไออยู่ปิดท้ายนะครับ ขออภัย สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านนะครับ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ซึ่ง มียอดผลิต ถือว่าน้อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ซึ่ง เหรียญนี้เป็นเหรียญหายากติดลำดับนะครับ หนึ่งในสิบแน่นอนนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ หกสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ ค่อนข้างจะสูงนะครับ ถ้าเทียบกับเอาเหรียญบาทไปแลกกับเงิน หกสิบ บาทนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งนะครับ อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับได้เริ่มสะสมคิดสะสมเหรียญกัน อย่าไปหมิ่นนะครับว่าเงินมีค่าเงินแค่หนึ่งบาทนะครับ เป็นแค่เหรียญหนึ่งบาท เหรียญทุกเหรียญนะครับ ย่อมมีค่าในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการเก็บสะสมเหรียญนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการออมเงินชนิดหนึ่งนะครับ เรายิ่งเก็บมากเท่าไหร่ เราก็มีเงินมากเท่า เท่านั้นนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับ แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ